ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่แหละครับคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และนะครับ ใครจะว่าผมเนี่ยนะครับเข้าข้างดิไอคอนนะครับ ไม่เห็นใจผู้เสียหายไม่ save ผู้เสียหายผมก็บอกเลยครับ ตั้งแต่วันแรกที่ผมมาวิพากษ์วิจารณ์คดีดิไอคอน ผมก็ยืนอยู่จุดนี้ และทุกวันนี้ผมก็ยังยืนอยู่จุดเดิม แต่คำถาม คือไอ้พวกที่ นะช่วงแรกๆ กล่าวหาดิไอคอนใส่ดิไอคอนไม่ว่าจะเป็นสื่อไม่ว่าจะไอเป็นทนายหิวแสงไอ้พวกนักร้องเรียนไอ้นักวิชาเกินไอ้อาจมทั้งหลาย ตอนนี้มึงเป็นไงอะ กล้าออกมาพูดไหมล่ะกล้าออกมาบอกไหมล่ะ สุดท้ายพวกมึงแหละคือพวกตบทรัพย์ งงกฎหมายไทยทำให้ดิ้นได้ที่เรียนมาสิ้นสุดที่ศาลฎีกาเช่นคดีบิ๊กโจ๊กและที่ดินอ่ารถไฟ ถูกต้องไหมครับ แล้ววันนี้ไงอ่ะ ไอ้พวกสื่อต่างๆหายหัวไปไหนหมดแล้วล่ะ ไอ้ทนายหิวแสงไปไหนหมดแล้วล่ะ ไอ้อาจมมึงเป็นไงอ่ะ นะครับไอ้พวกนักร้องเรียน กลายเป็นอะไรครับนักร้องเรียนสร้างพยานเท็จครับเอาพยานเท็จมาแถลงข่าวครับสร้างเรื่องเท็จข้อมูลเท็จครับ บางคนก็ตบทรัพย์ครับ ไปเรียกรับเงินครับไปเรียกรับผลประโยชน์ครับ บางคนก็มั่วข้อมูลครับ จมดิน อ่าถูกต้องไหมบางคนก็ ไอ้นี่ปุ๊บสุดท้ายแล้ว วันนี้ นะ พี่ยืนหยัดจังค่ะ พูดถูกต้องพูดตรงนานตั้งแต่ต้นพูดถูกต้องตามมาตั้งแต่ต้นครับ ง่ายๆตอนนี้เลยนะครับดิไอคอนผิดหรือไม่ผิดไม่รู้เดี๋ยวศาลจะเป็นจะเป็นเป็นผู้ตัดสิน แต่ข้อมูลที่ออกมาตอนนี้ ผมว่าเลวกว่าบริษัทดิไอคอนอีกนะ ใช่ไหม ข้อมูลที่ออกมาจากหน้าสื่อตอนนี้นะครับข้อมูลของดิไอคอนที่ออกมายังไม่สามารถยืนยันได้เลยว่าดิไอคอนฉ้อโกงตรงไหนหลอกลวงตรงไหนเป็นแชร์ลูกโซ่ตรงไหน ถูกต้องหรือเปล่า แต่ข้อมูลที่ออกมาตอนนี้ มึงกรรโชกทรัพย์เห็นเห็น มึงโกหกประชาชนเห็นเห็นมึงออกมาให้ข้อมูลเท็จๆเห็นเห็นนะวันนี้มึงพูดอย่างมึงออกข่าวอีกอย่างการกระทำของมึงอีกอย่าง อันนี้ชัดฝ่าไหม นะสรุปดิไอคอนยังหาว่าดิไอคอน ฉ้อโกงประชาชนยังไงไม่ได้ ยังหาไม่ได้ว่าดิไอคอนเนี่ย นะเป็นแชร์ลูกโซ่ตรงไหน แต่ที่แน่ๆนักร้องข้อมูลที่ออกมาตบทรัพย์เนี่ยชัดเจน ชัดเจน และที่สำคัญคือ ทำเป็นขบวนการชัดเจนอีกต่างหาก ออกมา นักร้องชัดถูกต้องไหม ชัดว่าคุณพาพยาน มาแถลงข่าว กล่าวหาดิไอคอน ว่าดิไอคอนจ่ายสวยเทวดาหมื่นล้านอันนี้ก็หลักฐานชัดเจน ว่าไม่ได้เป็นความจริงกล่าวหาว่าดิไอคอนโยกเงินนะเป็นคริปโตเป็น ยู เอส ที ดี แปดพัน ล้านข้อมูลก็ออกมาชัดแล้วว่ามึงโกหก ว่ามึงสร้างเรื่องเท็จ ว่ามึงกล่าวหาดิไอคอน มีแต่โดนตบทรัพย์ทั้งนั้นตอนนี้ถูกต้องหรือเปล่าครับ สุดท้ายแล้วเรื่องไหนชัดเจนกว่ากัน อะ ตอนนี้นะครับนักร้องบางคนออกมาบอกศาลยังไม่ตัดสินยังยังงู้นอย่างนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับแล้วก็มีการมาถามนะครับแล้ววันนี้นะครับถ้าเกิดตอนถึงศาลแล้วศาลตัดสินว่าตัวเองไม่ผิดและตอนที่ตัวเองโดนสังคมโดนโดนสังคมกระหน่ำโดนสังคมว่าไปแล้วอะไรไปแล้วใครจะรับผิดชอบ คำถามคือก่อนที่มึงจะถามคำถามเนี้ย มึงถามตัวมึงก่อนดีกว่าไหมว่าที่มึงสร้างเรื่องทั้งหมดกล่าวหาดิไอคอนว่าดิไอคอนอย่างงู้นอย่างนี้ว่าดิไอคอนผิดแล้วดิไอคอนโดนสังคมประณามไปแล้วว่าผิดเนี่ย แล้วถ้าเขาไม่ผิดเนี่ย จะรับผิดชอบยังไง ในเมื่อมึงเป็นคนเดิมเดินเรื่องมาเป็นคนสร้างเรื่องมาเป็นคนดำเนินการมา ใช่หรือเปล่า ที่ตัวเองโดนนะโอยออกมาโวยวายว่าสังคมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะ นะแต่ตอนนั้นมึงออกมาล่ะบอสดิไอคอนไม่ดีอย่างนี้บอสช่วยอย่างนั้นบอสช่วยอย่างนี้โกงอย่างนั้นโกงอย่างนี้นะ อ่า แล้วมึงก็เป็นคนยืนยันออกออกมาพูดด้วย ดิไอคอน ขอการตลาดแบบตรงนะแต่มาทำขายตรงโอ้พยายามอธิบายอย่างดีว่าบริษัทดิไอคอนเนี่ย นะไปขอสคบการตลาดแบบตรงแต่มาทำแบบตรงผิดเห็นเห็น ถึงตอนนี้ สคบเขาก็บอกว่าดิไอคอน ทำขอตลาดแบบตรงแล้วก็ทำแบบตรงผิดตรงไหน สิ่งที่มึงออกมาพูดว่าบริษัทดิไอคอนน่ะเขาทำขายตรงแต่ขอการตลาดแบบตรง มึงมั่ว มึงมั่ว อันนี้เห็นชัดครับ ยังไม่ต้องพิสูจน์ในศาลเลยครับเห็นชัดๆเลยครับ นะแล้วบอกว่าตัวเองโอ้โหอยู่วงการมาสิบเก้าปีนะครับอยู่ในวงการนี้มาสิบเก้าปีเชี่ยวชาญความรู้เชี่ยวชาญผมบอกเลยครับความรู้มึงอะแค่หางอึ่ง พวกทนายหิวแสงดับแล้ว เหมือนกรรมเวรกรรมตามทันพวกแกล้งดิไอคอน เดชากับสนธิ ใครมีน้ำหนักฝากกันครับ เดชากับสนธิใครมีน้ำหนักฝากกันอยู่อยู่ที่จะเชื่อฝั่งไหนครับ อยู่ที่จะเชื่อฝั่งไหนครับ นะ แต่สำหรับผมอะ มองว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรอะ ระหว่างเดชากับสนธินะสำหรับผมนะ ไม่ให้ค่าทั้งสองคนเลยถูกต้องครับไม่ให้ค่าสองคนเลยครับ เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับสำหรับทนายเดชาเนี่ยนะครับทนายชุกกูเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเฮ้ยผมยังแบบฟังแกนะครับเขาเรียกว่าอะไรการออกมาให้ข้อมูลออกมาให้เรื่องของอ่าคำ เรื่องของ อะไรอะข้อกฎหมายอะไรเงี้ยที่แกไลฟ์สดนะครับบางเรื่องเราก็โอเคบางเรื่องเราก็ไม่โอเคก็ว่ากันไปนะครับ แต่ตั้งแต่แกมาพูดในรายการโหนกระแสแล้วแกถามเรื่องของ ดี เอส ไอ นะครับเรื่องที่ว่า ดี เอส ไอ เนี่ยนะครับว่า ดี เอส ไอ เนี่ยกล้าทำสวนกระแสเหรอ อันเนี้ยผมบอกเลยครับ ว่า นะครับ ทนายเดชาหมดค่าหมดราคาเลย นะครับเพราะอะไรครับวันนี้คุณเป็นทนายความนะครับคุณเป็นทนายความคุณต้องยึด ข้อกฎหมายและหลักฐานเป็นสำคัญแต่วันนั้นคุณพูดในรายการ คุณยึดกระแสเป็นหลัก คุณบอกกระแสตัดสินไปแล้ว ดี เอส ไอ กล้าตัดสินสวนกระแสเหรอ แล้วคุณไปบอกกับ ดี เอส ไอ ด้วยนะครับถ้าวันนี้ตัดสินนะครับถ้าไม่ยอมสั่งฟ้องไม่เลยแสดงว่า ดี เอส ไอ รับเงินแสดงว่า ดี เอส ไอ มีเทวดารับเงินช่วยคดี จะพัดเอา ดี เอส ไอ มาโชว์หน้าช่อง ตัวว่าปรึกษานะครับแชร์ลูกโซ่ สนธิไม่รู้แต่ไม่เอาจุกรูนะครับ ผมบอกเลยครับ อ่า เอาเอ่อเอาอะไรนะเอา กิตอนงค์นะครับไปเป็นที่ปรึกษา จะเอาผิดแชร์ลูกโซ่กับบริษัทดีไอคอนผมบอกเลยหลุดกับหลุด นะครับ วันนี้พยายามจะให้ค่าตัวเองไง ว่าที่ตัวเองโดนแบบนี้อะไรแบบนี้เพราะบริษัทดีไอคอนหรือบอสเนี่ยต้องการจะทำลายความน่าเชื่อถือเพื่อไม่ให้ตัวเองไปให้ข้อมูล กับเจ้าหน้าที่ ผมบอกเลยครับเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ค่ามึง เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้เห็นความสามารถมึง มึงไม่ได้มีความสามารถครับ มึงไม่ได้มีความสามารถอะไรเลย คดีมีผิดถูกขาวดำเท่านั้น ถูกต้องครับ นะครับคดีมีแค่ขาวกับดำผิดกับถูก ไม่มีตามกระแสไม่มีเทา นะ วันนี้พยายามจะออกมาจากสื่อนะครับออกมาให้สื่อต่างๆเนี่ยเรียกร้องความเห็นใจ เรียกร้องว่าตัวเองโดนกลั่นแกล้งเรียกร้องว่าดิไอคอนกลั่นแกล้งตัวเองเรียกร้องว่าดิไอคอนน่ะจะต้องจัดการตัวเองให้ได้ถ้าตัวเองโดนจัดการนะครับดิไอคอนก็จะรอด นะครับแต่ถ้าตัวเองอยู่ดิไอคอนโดนดำเนินคดีแน่โอ้โหให้ค่าตัวเองขนาดนั้นเลยครับ ตัวเองมีค่าขนาดนั้นเลยครับถามจริงๆครับ วันนี้ดิไอคอนจะรอดไม่รอด ไม่ดูไม่ได้อยู่ที่มึง จะมีจะมีชีวิตอยู่หรือมึงจะตุย แต่มันอยู่ที่หลักฐานมันอยู่ที่ข้อมูล อย่าสำคัญตัวเองผิดขนาดนั้น ไม่ได้มีค่าอะไรเลย